สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับวันนี้ก็อยู่กันในช่องน้ำนำตัวกลมสำหรับวันนี้ครับเราก็อยู่กันในเกม Fantasy Town อีกแล้วนะครับคอนเทนต์ในวันนี้ครับก็จะเป็นการแนะนำกิจกรรมใหม่นั่นเองครับซึ่งมีเข้ามามากมายเหลือเกินนะครับกิจกรรมแรกที่น่าสนใจที่เพิ่มเข้ามานะครับเราไปดูในส่วนของอีเวนต์กันด้านบนกดเข้าไปเลย กิจกรรมแรกนะครับก็คือ Summer Beach นั่นเองครับทอยลูกเต๋าออกผจญภัยรับของรางวัลทุกวันนะฮะอ่ะเรากดเข้าไปเลย โอ้เป็นกระดานผจญภัยโดยการทอยลูกเต๋านะครับมีของรางวัลมากมาย นะในส่วนทางด้านขวามีภารกิจให้ทำด้วยนะครับกดเข้าไปดูซิ อ๋อ ในส่วนของภารกิจนั้นนะครับเราจะสามารถได้ลูกเต๋าเพิ่มนั่นเองนะครับนี่เลยมีล็อกอินทุกวัน ส่งออเดอร์ที่ Dragon Trade นะครับสำรวจวัตถุดิบนะเติมรูบี้19รูบี้ขึ้นไปนี่เลยเขาจะเขียนบอกอยู่ตรงนี้นะครับด้านซ้ายนี่นะ ระยะเวลากิจกรรมนะครับ11 สิงหานะถึง24 สิงหาคมนะครับรีบมาทำกันนะครับตรงนี้นะ อันนี้คืออะไรชิ้นส่วน เก็บสะสมชิ้นส่วนชุด Marine Boy Marine Girl เมื่อหยุดที่ช่องชิ้นส่วน สะสมให้ครบ4ชิ้นเพื่อนับชุด costume ครบเซตอ๋อ คือเราต้องทอยลูกเต๋าให้มันครบสินะ อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ไงครับเขาจะมีชิ้นส่วนอยู่ในกระดานด้วยเห็นไหม นี่ไงนี่ไง แม่มัน4ชิ้นตรงไหนฮะ ลองทอยดูสิทอยได้ไหม อ๋อได้1อ๋อโอเค โอ้โห อีกช่องหนึ่งเกือบได้รับชิ้นส่วนคุณผู้ชม เลยป้ายไปเนี่ย เลยป้ายไปเนี่ย โอ้โหได้คอน เลยอีกหนึ่งก็ไม่ได้นะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนการทอยลูกเต๋านะถ้าจะอยากได้ลูกเต๋าเพิ่มนะครับก็ทำกิจกรรมตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วต่อไปนะครับก็มีกิจกรรมนะเทศกาลฤดูร้อนอีกนะครับเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยนะครับมาดูทางด้านขวากัน นี่เลยครับด้านขวานี่นะเต็นท์ตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้จะมีเทศกาลฤดูร้อนนะครับเราก็จะส่งผู้คนนะหรือชาวเมืองนะครับ ไปทำหน้าที่นะฮะขุดหอยมา อันนี้ก็ต้องรอเวลานะครับ เมื่อเราได้หอยมาเนี่ยนะครับ ทำอะไรต่อคุณผู้ชมสมมติว่าเราได้หอยมาแล้วนะสมมติว่าเราขุดได้หอยมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เอาหอยเนี่ยมาที่ร้านไก่นะครับนี่นะ ร้านไก่นี้กดเข้าไปนะครับแล้วเราก็คราฟเป็นพั่วนี่ฮะที่เป็นอีเวนต์ฮะพั่วหอยนะครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ นี่นะ เศษหอยที่เราได้มาเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ฮะด้านซ้ายบนนะครับแล้วก็เอามาคราฟเนี่ย นี่ฮะ อันนี้นะ พอได้นี้เสร็จนะครับก็มาทางด้านซ้ายนี่เลย นี่นะครับที่เขียนว่าอีเวนต์ตรงนี้นะให้คลิกตรงคำว่าอีเวนต์นี่ครับเนี่ยตรงนี้เขาติ๊กถูกนะคลิกเข้าไป อันนี้เราจะสามารถส่งพั่วเปลือกหอยได้นะครับก็ให้เรากดส่งไปเลย เสร็จแล้วนะครับเราส่งไปแล้วเรากดที่ดูที่ปราสาทนะ นี่เห็นไหมเราก็จะได้แว่นตาว่ายน้ำมาแทนนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับอีกครั้งหนึ่งที่เรามาส่งเนี่ยเราก็จะได้แว่นกันแดดเองครับแล้วเราก็จะได้ของ รางวัลนะครับจากกิจกรรมตรงนี้เลยนะครับผมนี่ตามรูปเลยนี่รูบี้30นะฮะ นี่แล้วก็มีวันเซิร์ฟชายหาดเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะฮะ เนี่ยที่เราต้องการนะ อย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับก็มีกิจกรรมอีเวนต์อีกนะฮะด้านบนกดเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่ง นี่เลยครับก็จะมีกิจกรรมตู้หมุนไข่เพื่อนรักใต้ทะเลนะครับอันนี้อะไรอ่ะ มีจอร์จกับนีโม่อันนี้น่าจะเป็น skin หรือเปล่านะครับเนี่ย นักรบกับเชฟนะครับ ระยะเวลากิจกรรม13 สิงหาถึง18 สิงหา เขาบอกว่ารูบี้ฟรีไม่สามารถใช้เล่นกิจกรรมนี้ได้นะครับอันนี้ต้องเติมเท่านั้นนะ กดเข้าสู่กิจกรรมไปดูซิ โอ้ รางวัลใหญ่นะครับเลือกรางวัลที่ต้องการ1ชิ้น มีนีโม่กับจอร์จเหรอ เอ๊ะเลือกน้องนีโม่แล้วกันนะน่ารักดีกดเข้าไป ตกลง คุณได้เลือกเชฟนีโม่ระดับตำนาน5ดาวแล้ววันนี้จะถูกตั้งเป็นรางวัลใหญ่นะครับโอเคกดไปเลย โอ้ แม่ เรามีเพชรเติมนะครับอยู่ 2,000 เอาสักหน่อยไหม น่าเอาสักหน่อย ฮะไข่5ฟอง อ๋อ เดี๋ยวนะ ถ้าเราเปิดได้ไข่5ฟอง อ๋อนี่ไงคือมีการันตีด้วยคุณผู้ชมด้านขวานะครับถ้าเกิดเราเปิดได้ไข่5ฟองเนี่ยเราจะได้ดีโมอันแรกเลยดิ ที่เหลือก็เป็นของรางวัลอื่นๆนะครับ อ๋อนี่อันนี้จากล่างขึ้นบนนี่ว่ะ1 2 3 4 5อ๋อการันตีนะเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับว่าเราจะได้ดีโมหรือเปล่านะถ้าเกิดเรา เปิดก่อนที่จะได้ไข่5ใบก็คือได้เลยสินะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ เอา5ครั้งเลยแล้วกันไป โอ้ ยินดีด้วยคุณได้รับไข่3ใบ แล้วก็นักรัด อะไรเนี่ย รีโอโพลีโอ้ได้ตัวละครด้วยนะครับ เจ้าเมือง 1 <laughs> ดาว ไอเทมจะถูกเพิ่มมาอย่างไอดีของท่านภายใน 4 โมงกรุณา restart เกมเพื่อตรวจสอบนะครับอ๋อต้อง restart เกมด้วย เราได้ไข่มา3ใบเหรอ เอ้ยงั้น รออีกได้ไหมเผื่อได้5ใบนะฮะนี่ไง3ใบจริงด้วยนะครับลองเอาต่อเลยนะ2ครั้งก็180กดไป โอ้โหได้1ใบรอบนี้ ทำ <laughs> ไมไม่2ใบไปเลยอ่ะแล้วก็ได้อัศวินอะไรเนี่ย อันนี้ต้องรีนะฮะก็ได้พวกตัวละครมาโอเค คงต้องอีกรอบนะฮะไข่อีกใบหนึ่งอ่ะจัดไป โอ้โหนึกว่าจะจบที่180ไม่จบนะไป เหมือนจะไม่จบที่ <laughs> เอ๊ะทำไมรอบ3ไม่มีอ่ะทำไมไม่มีไข่เลยอ่ะได้อัศวินมาอะไรมาลืมเลยฮะเนี่ย เอ้ย ไม่เหมือนจะยืดเยื้อ อ่ะกดสักรอบหนึ่ง เอ้ยถามจริง ทำไมรอบที่3รอบ4ไข่ไม่มาเลยอ่ะเอ้ยอะไรได้อะไรอะครับนูโตะ4ดาวนิว4ดาว โอ้ได้ตัว4ดาวเลยครับ ทำไมไข่รอบสุดท้ายมันออกยากจังเลยอ่ะ อ่ะออกได้แล้วกดไปที่เผลอ เอ๊ะ ข้าใบไข่ มันออกรอบ1รอบ2ง่ายทำไมรอบต่อไปมันยากอ่ะ ซินดี้คุกกี้อาเธอร์ เอ๊ะหรือเราต้องรีเกมก่อน ผมว่าต้องรีเกมก่อนแหละเดี๋ยวลองรีเกมก่อนฮะเดี๋ยวเข้าใหม่ครับเพื่ออาจจะบั๊กหรือเปล่านะ อ่ะคุณผู้ชมผมได้ทำการรีเกมที่เรียบร้อยนะการแก้บั๊กนะฮะรอบนี้เดี๋ยวผมจะเปิดรอบสุดท้ายนะครับเพราะว่าผมจะเก็บเพชรไว้ทำเมืองสวยๆด้วยนะครับผม <laughs> ผมเป็นคนที่ต้องเก็บเพชรไว้ทำเมืองด้วยนะฮะเมืองก็ใช้เยอะเหมือนกันนะรอบสุดท้ายแล้วผมคิดว่าน่าจะได้นะครับถ้าไม่ได้ก็คุณผู้ชมต้องลองไปเสี่ยงโชคกันเองนะครับผมอันนี้ผมอาจจะดวงไม่ดีก็ได้นะกดไปดูปั๊บ อึ๊บให้ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย ใครอยู่ไหนเนี่ย ได้ตัวละครเลยได้ไหมอ่ะไม่มีเลยฮะ5ดาว ไข่ก็ไม่มีฮะ โอ้ท่าทางจะเกลือนะฮะไข่ใบสุดท้าย อ่ะคุณผู้ชม อ่ะอีกใบเดียวเองของผมนะอาจจะเก็บเพชรหน่อยแล้วค่อยมาเปิดเพิ่มเติมนะฮะหมายถึงว่าต้องเติมนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวนี้ผมจะเก็บไว้ทำเมืองก่อนนะครับสำหรับใครที่ อยากจะลุ้นทึกนะครับกับน้องนีโม่นะฮะนี่เลยนะ5ดาวก็อย่าลืมมากดกันแล้วกันนะฮะ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมนะครับใน Fantasy Town รอบนี้นะถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นในช่วงของเดือนสิงหานะอย่าลืมมาทำกันนะครับเพราะว่ามันใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับบางอันนะสำหรับวันนี้นะครับ แนะนำคอนเทนต์กิจกรรมต่างๆใน Fantasy Town นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับในคอนเทนต์หน้าอาจจะเป็นอะไรต่อไปนะครับรอติดตามในช่องน้องมาดามตัวกลมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จุ๊บจ้า